ไอ้หมอนั่นแน็กชาลี
เพราะว่าเธอคือดวงใจ
ช่องบันเทิงติดดาวนะคะ ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ ใช่กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดสาระความบันเทิงใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ
ใช่
พี่เล็กพรุ่งนี้นะคะรบกวนตื่นเช้าๆนะคะ ติดส่งลูกไหมคะ เดี๋ยวนัดกันค่ะรบกวนมาถ่ายทอดสดให้ด้วยกูต้องวิ่งสิบโล ชุดวิ่งมีเสมอ อืม
เต้ยวิเคราะห์ไว้หมดแล้วว่าไม่ว่าแน็กชนะหรือแพ้แน็กก็โดนด่าอยู่ในคอมเมนต์อยู่แล้วไม่ต้องซีเรียส
แต่ส่งชุดเรียนแล้ว แวะมาเจอกันได้ไหม เอาใจช่วยแม่อิ๋วจริงๆอยากวิ่งคืนนี้นะแต่กินข้าวอิ่มแล้ววิ่งไม่ได้มีอ้วกแน่ถ้ากินข้าวอิ่ม
นี่อยากได้ นี่ดีกว่า
แต่วิ่งไม่ได้
กราบลาแม่อยู่กันดีกว่าแม่อยู่จะได้คุยกับ
แต่ นี้ ไปได้ ตอนนี้วิ่งไม่ได้
แม่อยู่จะได้คุยกับ เอฟ ซี เขาจะได้เสียงจะได้ไม่ตีกัน
ทั้งขนมหวานทั้งอะไรเนี่ย
แม่ เดี๋ยวแยกห้องกันก่อนจะได้เออเดี๋ยวเสียงมันตีกันเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน
แยกแยกกดลงกดลงกดลง กดลงกดลงกดลง
เออ
อืม
อ่า ได้ครับ คือคือผมวิเคราะห์ไว้หมดแล้วอันนี้ไม่ได้ไม่ไม่ได้มาอวยตัวเองหลังมันแข่งจบนะแต่ว่ามันเป็นธรรมชาติของชาวเน็ตอยู่แล้วนะครับมันเป็นธรรมชาติของชาวเน็ตอยู่แล้วนะครับ เพลงดีทุกเพลง ผมบอกอย่างนี้ก่อนเพลงดีทุกเพลงมันมีเอกลักษณ์มันมีแนวทางของมันอยู่แล้วถูกปะเพลงมันจะเพลงมันเพลงมันดีทุกเพลงอะแต่ในเมื่อกฎมันเป็นอย่างนี้เว้ยก็มันไม่ยากอะอยากชนะคุณก็โหวตดิ ถูกไหมฮะ ถ้าคุณจะมานั่งเถียงให้ตายคุณก็แพ้ผมไปเอามาเลยตัวตึงๆอ่ะเถียงให้ตายก็แพ้ผมถ้าคุณบอกว่าเพลงปางดียอดวิวปางเยอะกว่าก็ถ้ายอดปิวยอดวิวของพี่ปางเยอะกว่านั่นหมายความว่าจำนวนคนที่ฟังทุกวันเยอะกว่าแล้วทำไมคะแนนโหวตแพ้ ถูกปะครับยอดวิวแน็กแค่ล้านแปดล้านเก้าเอง อืม แล้วผลโหวตของปางอ่ะที่สามเลย ครับ ไม่ใช่พี่พี่ต้องฟังดีๆนะ พี่พี่ต้องฟังดีๆนะครับ เอฟ ซี มหาชน กับ เอฟ ซี ที่เป็นติ่ง hardcore เข้าใจไหมฮะพวกเราอ่ะมันจัดเป็น เอฟ ซี ที่เป็นติ่ง hardcore มันมีความมุ่งมั่นมันมีความแบบว่า ชัดเจนมันมีความแบบ unique อ่ะมีความชัดเจนในการ support นู่นนี่นั่นเข้าใจไหมฮะแต่บางที เอฟ ซี มหาชนคือหมายถึงว่าทำเพลงแบบว่า ทำเพลงคนใครก็ฟังยอดมันขึ้นเพราะว่าติดหูคนฟังทั่วไปไงแต่ถามว่าเขาลงมา support ไหมเขาก็ไม่ได้ support เขารู้จักปางไหมรู้จักเป็นนักร้องดังชอบฟังเพลงแต่เขาไม่ใช่ เอฟ ซี แบบที่แบบว่ามาตามตามงานมาคอย support มีงานแข่งขันอะไรเตรียมตัวกันนู่นนี่มันไม่ใช่พี่มันต้องแยกให้ออกก่อนนะเออ คือคือก็ในเมื่อเขาเปิดเขาเปิดแผลมาแบบนี้ เออ ผมว่า ผมว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับรวยไม่รวยหรอกเอาจริงๆนะ ความสนใจไม่มี พี่ พูดเรื่องรวยเรื่องจนอ่ะมันก็พูดขำๆได้แต่ถ้าพอเอาความเป็นจริงอ่ะเข้าใจไหมครับพี่ว่า ถ้า มันมีการกระจายข่าวแล้วคนที่ฟังเพลงของปางอ่ะเข้ามาอยู่ในหน้ารายการจริงๆอ่ะ เขาโหวตกันแค่คนละโหวตเราก็สู้เขาไม่ได้แล้ว เออ เข้าใจไหมครับ คือคือเขาฟังเพราะเพลงมันเพราะเขาก็ฟังแต่เขาไม่ได้ใส่ใจไง เขาไม่ได้ใส่ใจต่อจากนั้นไงว่าเอ้ยวันนี้มีแข่งนะเฮ้ยโหวตอย่างนี้นะไอ้ช่วงเปิดโหวตอันนี้เบอร์ไหนโหวตนะมันชนะเพราะอะไรกฎมันคืออะไรคือความใส่ใจต่อเนื่องมันไม่มีแต่ความชอบในผลงานเพลงมีเปิดฟังตลอดมี ใช่ไหมฮะแต่ว่าไอในความใส่ใจว่าวันนี้เออเมนฉันจะไป ร้องที่ไหนจะไปอะไรไปนู่นนี่นั่นอะไรอะไรอย่างเงี้ยเออ มันไม่เกี่ยวกับเรื่องอื่นเลยครับมันไม่เกี่ยวกับเรื่องใดๆทั้งสิ้นไอ้นี่มันคือการแข่งขันที่ใช้ เอฟ ซี มานั่งเฝ้าดูไง อ่า บางคนเขาแค่ชอบเพลงเฉยๆด้วยซ้ำไป นะครับ แล้วส่วนใหญ่มันเป็นอย่างนั้น จริงๆบ้านเราส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นจริงๆคือชอบเพลงเฉยๆจริงๆชอบเพลงเฉยๆเปิดฟังเท่ๆเฉยๆแต่ซื้อแผ่นไหมไม่ซื้อซื้อบัตรคอนเสิร์ตไหมไม่ซื้อ ออกผลงานที่เป็นเงินเป็นมันนี่มาสนับสนุนไม่สนับสนุน ชอบฟังเพลง นะครับ ใช่มันก็คือใครใส่ใจกว่าคนนั้นก็ชนะ ใช่ครับก็พูดเหมือนพี่แจ๊ดพูดแหละแต่พี่แจ๊ดเขาพูดได้เขาฉีกออก ตลกได้ แต่ถ้า เต้ยพูด ดาทัวร์มันจะลงหาว่าไปดูถูก เอฟ ซี คนอื่นพี่เข้าใจป่ะพี่แจ๊ดเขาเป็นตลก เขาพูดด้วยเหตุผลของเขาถูก แต่ว่า เขาพูดคนขำไง แต่ถ้าเต้ยพูดปุ๊บทัวร์ลงนะต้องเข้าใจเต้ยด้วยนะเต้ยเลยไม่ได้พูดซ้ำนะครับเต้ยดูอยู่ <laughs> เต้ยดูอยู่เมื่อกี้เหมือนกันแต่ว่ามันพูดซ้ำไม่ได้ ถ้าคือพี่แจ๊ดพูดได้แต่เต้ยพูดเหมือนพี่แจ๊ดทัวร์ลง เข้าใจใช่ไหมฮะอืมแต่ว่าวันนี้เอาตรงๆอ่ะที่ว่าพวกผมโปรยกันมาหรืออะไรกันมานะครับ จริงๆอ่ะไอเรื่องแพ้ชนะ ห้องเต้ยแทบไม่ได้พูดเรื่องแพ้ชนะด้วยซ้ำไป แต่การที่ เอฟ ซี ทำในครั้งนี้คือ ขอบคุณถามว่าทำไมถึงแบบ ทำขนาดนี้วะทำไมทุ่มขนาดนี้วะ นะครับ ขอบคุณ เป็นการขอบคุณเป็นการมอบรางวัลให้แน็กที่ให้ความสุขพวกเรานะครับแล้วผมก็มองว่าครั้งนี้มันคงไม่ได้ไปแบบเดือดร้อนใครนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันเป็นเรื่องของคนในด้อมทำปั่นยอดก็คนในด้อม กดโหวตก็คนในด้อม คนใน เอฟ ซี ด้วยกันนะครับไม่ได้แบ่งแยกว่าด้อมนู่นด้อมนี่เป็น คือพวกกูทำกัน นะครับฉะนั้นแล้ว ไม่ต้องมาเดือดร้อนแทนนะครับไม่ต้องมาเดือดร้อนแทนในสิ่งที่พวกผมเป็น นะครับผมแค่ตอบแทน ความสุขให้คนที่ให้ความสุขพวกผมเป็นของขวัญคืนแค่นั้นเอง อ่า ผมผมแค่ใส่ใจเมนผมนะครับ แค่นั้นเองนะครับพวกผมแค่ใส่ใจเมนผมแค่นั้นแหละนะครับแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้เดือดร้อนหนักหนาสาหัสอะไรนะครับของเต้ยก็เอ่อหมดไปประมาณหลักร้อย ส่วนตัวหมดหลักร้อยแล้วก็มีพี่ที่เขาสนับสนุนลำโพงเต้ยมาแล้วเหลือเงินทอน ประมาณนิดหน่อยก็เบ็ดเสร็จหมดไปประมาณพัน พันพันหน่อยหน่อย นะครับ ก็คือพี่พี่ที่อ่าพี่บีนะครับบอกก็ได้พี่บีนะครับที่ว่าเป็น เอฟ ซี ทำงานอยู่ต่างประเทศพี่เขาโหวตไม่ได้นะครับก็คือ เขาก็ สนับสนุนซื้อลำโพงร้องเพลงให้เต้ยนะครับแล้วเงินทอนมันเหลือ นะครับเต้ยก็เอารุ่นที่มันเหมาะสมกับราคา เพื่อที่ให้เงินทอนมันเหลือเยอะนะครับแล้วก็เอาเงินทอนตรงนั้นน่ะมาเติมเงินนะครับแล้วก็เอาส่วนของตัวเองด้วยส่วนหนึ่งก็หมดเบ็ดเสร็จหมดไปประมาณพัน พันหน่อยๆ พันสองหรือพันสามหมดไปประมาณนั้น อืม ผมว่ามันรายการมันชั่วโมงอ่ะมันก็ไม่ได้หมดเยอะขนาดนั้นหรอกเชื่อผมเถอะ ผมว่าเอาจริงๆถ้านับเป็นเปอร์เซ็นต์มันก็ไม่ได้เยอะกว่านั้นอีกพี่ยูนิลูกหนึ่งแพงกว่าอีก ยูนิคืนหนึ่งลูกหนึ่ง เอ็ม วี พี โยนหมื่นกว่าแล้วอ่ะ พี่ต่อให้พี่เติมมาเยอะแค่ไหนนะ มันแทบจะจำกัดอ่ะพี่ต้องแบบ คนแต่งได้ครับรายการนี้เขาแข่ง รายการนี้เขาแข่งนักแต่งเพลงครับพี่ พี่ฟังพี่ไม่ต้องกลัวหรอกนะครับ เขาก็มอบให้เป็นพิธีอย่างนั้นแหละ นักแสดงทุกคนได้ค่าตัวอยู่แล้ว เกินกว่าไอ้รางวัลที่ได้อีก ฉะนั้นไม่ต้องไปซีเรียสหรอกรางวัลเนี่ยเขาให้เป็นเพื่อให้มันดูน่าสนใจให้กับนักแต่งแต่ตัวแน็กอะ เขาได้ค่าตัวอยู่แล้วพี่ อืม <laughs> ฉะนั้นแล้วไม่ต้องได้ซีไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปซีเรียสว่าเอ้ยทำไมให้นักแต่งทำไม ไม่รู้ครับพี่นะครับลองโทรถามรายการดูพี่นะครับ ไม่รู้นะครับเขาก็ประกาศอยู่ว่าน้องจำได้ไงเขาก็พูดอยู่เมื่อกี้ว่าน้องจำให้น้องจำไงพี่ เขาก็บอกอยู่ไงครับเงินรางวัลมอบให้แก่นักแต่งเพลงก็ต้องถามใครได้ล่ะก็นักแต่งเพลงได้ไงครับน้องจำได้ไงครับ อ่าน้องจำคุณปิงปองแล้วก็คุณไอคนได้นะครับเออแล้วคราวนี้พี่ก้องเขาก็ไอ้นี่ไงพี่อ่าพี่เบิ้ลเขาก็มานี่ไงอ่าก็ให้รางวัลมหาชนอีกทีก็คือปางทิพย์เดี๋ยวให้ในวันคอนเสิร์ตเป็นให้อันนั้นคือมหาชนคือยอดวิวทั่วไปนะครับ อืม <laughs> นะครับฉะนั้นแล้วเราไม่ต้องซีเรียสนะครับอย่าไปซีเรียสอย่าไปถามหาอะไรจุกจิกจุกจิกชนะคือจบนะครับ ชื่อมันติดอยู่แล้วนะครับว่าแชมป์ ซีซั่นหนึ่ง นะครับ ซีซั่นหนึ่งประเดิมเปิดรายการฉะนั้นแล้วไม่ต้องไปถามอะไรเยอะแล้วครับ ไม่ต้องไปใครได้ใครนู่นใครนี่ใครนั่นนะครับ เออ ก็ ก็ซีซั่นหนึ่งอะครับ ก็แชมป์อะครับ เออตัวศิลปินเองก็ได้กระแสไปได้อะไรไปแล้วแค่นั้นนะสนุกสนุกนะครับดูจบรายการก็คือจบแล้วอย่าไปซีเรียสนะฮะ อืมนะครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสาระความบันเทิง สดใหม่เป็นกำลังใจให้ช่องบันเทิงติดดาวด้วยนะคะ